สวัสดีครับ ผมครู Tanatat Buddawong จากฝ่ายบริหารงานวิชาการ โรงเรียนเทศบาลเทพารักษ์หนึ่งสระชโลปถัมภ์ วันนี้ครูจะมาแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ หรือว่า RT ซึ่งการประเมิน RT เนี่ยจะจัดขึ้นในทุกๆ สิ้นปีการศึกษานะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับ อ่านอยู่สองแบบนะครับ ก็คืออ่านการอ่านรู้เรื่องนะครับ ก็คือการเป็นข้อสอบแบบปรนัยเลือกตอบนะครับ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะครับ และ สอง คือการอ่านออกเสียงนะครับ เป็นการอ่านประโยคข้อความนะครับ อ่านคนละ สิบ นาทีนะครับผมแต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจึงได้มีนโยบายนะครับ ขอสำรวจความสมัครใจนะครับ ในการเข้าร่วมการประเมินครั้งนี้นะครับผม ทางโรงเรียนจึงขอความร่วมมือจากท่านท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ช่วยตอบแบบสอบถามสมัครเข้าร่วมการประเมินนะครับ ว่าผู้ปกครองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมการประเมินครั้งนี้หรือไม่นะครับผม ทางโรงเรียนเทศบาลเทพารักษ์หนึ่งสระชโลปถัมภ์นะครับผมขอขอบคุณครับ